สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่องของนัทอีกแล้วนะครับ ยังคงอยู่ในซีรีส์ของน้อง LISA กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดวันนี้เราจะมาทำการ recap ในเรื่องของการ performance ของน้องกัน ก็เรียกได้ว่าทางค่ายเองเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับได้หยุดพักเลย พอมิวสิกวิดีโอถึง100 ล้านวิวปุ๊บ ก็ปรากฏว่าในค่ำคืนของวันอาทิตย์มีการปล่อย Special Stage ออกมา ซึ่งก็ถือว่าแบบ ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันว่าจะมี stage นี้ออกมา เพราะว่าปกติเราก็จะคาดหวังในส่วนของการที่ไปเห็นอยู่ในรายการเพลงใช่ไหมถือว่าได้เห็น performance ของน้องแบบเต็มอิ่มนะ ซึ่งในกระแสของโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการคิดไปเหมือนกันนะว่าSpecial Stage ที่ว่าเนี่ยปล่อยออกมาก็เพราะว่าฉลองครบ100 ล้านวิว หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าโชว์ไปเลย จะโชว์ stage ให้ดูไปเลย โอ้ตั้งแต่เปิดมานี่ก็คือเหมือนต่อเนื่องมาจากในมิวสิกวิดีโอเนอะ เปิดมาเห็นภาพเบื้องหลัง นี่ แล้วก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ ว้าว ซีนนี้มันเหมือนมีความแบบ เจ้าแม่อะ ฉันชื่ออะไร ฉันชื่ออะไร แล้วกระโดดลงมาแบบโอ้โห สุดยอดมาก อยากให้ดูเครื่องประดับของน้องนะว่าใส่เยอะมากอะเหมือนแบบไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเต้นแต่อย่างใด เชียร์ลีดเดอร์ เอ๊ะ เมื่อสักครู่มีคนเห็นหรือเปล่า ทุกคนมองทันไหม เรารู้สึกว่าแขนของน้อง <laughs> ช้ำ เนี่ย น่าจะเกิดจากการที่ใส่เครื่องประดับเนอะแล้วก็รัด แต่ชุดสวยมากนะ โดยรวม เป็นลุคที่เป็นคอเซ็ตบูทสูง แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยเน้นเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบเป็นเพชรนะเนอะ โอ้ เปลี่ยนไฟจ้ะ เห็นจังหวะกล้องเมื่อกี้ไหมลิงก์มาจากในมิวสิกวิดีโอที่เป็นกล้องแบบฟืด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 เหมือนที่เราเคยคุยกันเอาไว้ ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีโปรโมตตัวหนึ่งของ BLACKPINK เนอะที่เป็นใช้กล้องเทคโนโลยีแบบอย่างเงี้ยกล้องหุ่นยนต์อะ ถูกนำมาใช้ใน stage นี้แล้วก็ในมิวสิกวิดีโอของน้อง LISA ด้วย ชอบความ สลับไปมาของแสงไฟแล้วก็โชว์ความเคลื่อนไหวของเวทีที่จริงๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยเนาะใช้ความเปลี่ยนของแสงไฟใช้การเปลี่ยนอารมณ์ของสีไฟสีขาวหรือแม้แต่โซนนี้เองเนี่ยที่เป็นแบบสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยมันให้ความรู้สึกเป็นโทนแบบโทนเย็นอะซึ่งเรารู้สึกว่า LISA เหมาะกับสีโทนเย็นมากลองสังเกตดูที่สีของน้องดูก็ได้นะแม้ว่ามันจะดูแบบเป็นปากแดงปากชมพูเข้มๆแต่งหน้าไม่ได้ชัดมากเด่นที่ปากแต่ว่ามันเป็นโทนแบบเย็นๆในราชินีหิมะ Frozen เบาๆ โอ้โอ้ มาอีกแล้ว กลับมา transition เดิม นี่มุมกล้อง สังเกตไหมสีลิป เด่นนะ น้ำเงินล้วนแล้วจ้ะ ชอบซีนนี้ แล้วก็ transition ปุ๊บ ลิงก์กับมิวสิกวิดีโอ ลุคเดียวกันเลยจ้า น้องไม่ทิ้งความเป็นไทยนะจ๊ะป๊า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 พนมมือจ้า ที่บอกพนมมือเพราะว่าก่อนหน้าโชว์ของ TV Debut ที่อยู่ในรายการฝั่งอเมริกาหรือแม้แต่ในมิวสิกวิดีโอเราไม่ได้เห็นนะจ๊ะสวัสดีจ้า เราไม่ได้เห็นนะจ๊ะ สำหรับส่วนตัวนะเราก็เชื่อว่ามันก็สมกับการเป็น Special Stage นะเราได้เห็นการ perform ของ LISA ไปแบบเต็มๆเลยซึ่งฉากเอยเวทีเอยหรือแสงสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้มาเป็นตัวดึงจุดความสนใจไปนอกเหนือจากการแสดงของน้องที่เราได้เห็นกันแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมลุคที่เป็นสีเงินต่อเนื่องมาลุคที่เป็นสีทองรวมไปถึงเรื่องของกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่มันลิงก์อยู่กับมิวสิกวิดีโอที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเต็มๆเลยในลุคที่เป็นลุคสีทองเนาะประทับใจนะถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของการแสดงของน้องอารมณ์หรือว่า attitude หรือว่าเขาเรียกอะไร acting ของน้อง inner ของน้องที่อยู่ในเพลงอ่ะมันไม่ได้ drop เลยอ่ะทุกซีนที่เข้าไปใกล้หน้าน้องหรือว่ามีการ close up ที่เห็นใบหน้าเราจะเห็น detail ในสีหน้าสีตาของน้องอ่ะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความสามารถที่แบบเฉพาะตัวมากๆเลยนะสำหรับเราทำให้ผลงานมันออกมาดีมากๆแล้วก็มันน่าสนใจมันเต็มไปด้วยพลังมันเต็มไปด้วยแบบ inner แล้วถ้าเกิดให้เทียบกับ TV Debut โชว์ที่ของฝั่งอเมริกาเราชอบในส่วนของการที่ทางค่ายเนี่ยเขาเหมือนทำการบ้านออกมาว่าโชว์แต่ละโชว์ที่จะปรากฏให้เห็นเนี่ยอินกับคนในภูมิภาคนั้นๆน่ะLISA หรือแม้แต่ BLACKPINK เองเนี่ยถ้าไปเดินสายโปรโมทหรือว่าไปโชว์ตามฝั่งอเมริกาเนี่ยด้วยลุคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูมีความฝรั่งนะจะมีความชื่นชอบยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดใครจำกันได้ในคอนเสิร์ตของโคเชล่าเราจะได้เห็นลุคของทั้ง4คนนะเป็นลุคผมยาวที่เป็นผมยาวมากจนถึงกลางหลังแล้วมันก็จะเป็นลอนแบบ ลอนหลวมๆลอนหลวมๆที่ฝรั่งผู้หญิงเขาชอบทำกันน่ะ แต่งหน้าก็จะเน้นที่แบบสีตาเป็นหลัก smoky eye มีความแบบเฉี่ยว cat eye มีความเซ็กซี่หน่อยๆซึ่งมันก็สอดคล้องกับ TV Debut ที่เราได้ดูโชว์ของ JimmyFallon ที่น้องได้ขึ้นไปแสดงชุดสีเนื้อแล้วปักด้วยเพชรทั้งตัวนั่นคือ taste ของทางฝั่งนั้นที่เขาแบบชื่นชอบกันเราจะเห็นว่ามีศิลปินหลายคนเหมือนกันที่เป็นศิลปินฝั่งอเมริกาใช้การนำเสนอหรือว่าการแสดงบนเวทีด้วยลุคแบบนี้ หรือแม้แต่ลุคที่เป็นหน้าม้าของน้องแล้วก็เป็นหางม้า อันนั้นคือลุคภาพจำของชาวอเมริกาสำหรับน้อง LISA เลยนะ อันนี้คือสำหรับตัวเราที่เราคิดเห็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโชว์นั้นเนี่ยเป็นโชว์ที่ คิดว่าตอบโจทย์นะ ไม่ผิดหวังสมกับการที่เป็นการเดบิวต์บนเวทีครั้งแรก ให้เราได้เห็นกันเปรี้ยวมากๆเลย ก็นี่แหละครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมา recap จะมา react อะไรต่อเกี่ยวกับน้อง ติดตามได้ในช่องของนัทนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย